ฝากถึงท่านยมบาลหน่อย ผมว่าท่านยมเนี่ย เสือก เกินไปไหม สรุปท่านยมเนี่ยมีหน้าที่ดูแลดวงวิญญาณ หรือเป็นหมอดู ผมก็เริ่มสับสนกับสิ่งที่ผม เรียนรู้มานะ เอาสักอย่างท่านยมเอาสักอาชีพเลยท่านยมบอกเลยว่าสุดท้ายท่านยมเนี่ยเป็นหมอดู หรือท่านยม ต้องมารับวิญญาณ ต้องมาเอาคนที่กำลังใกล้เขาเรียกว่าหมดอายุผมก็งง ผมว่าช่วงหลังเนี่ยท่านยมเสือก อย่าโกรธกันนะท่านยมผมว่าท่านยมนี่เสือกมากอ่ะล่าสุดท่านยมก็บอกว่า เดี๋ยวจะมีการสู้รบกันอีกอ่ะเดี๋ยวแผ่นดินไหวเดี๋ยวน้ำจะท่วม สรุปท่านยมเป็นหมอดูหรือว่าบางทีก็เป็นพวกนักพยากรณ์อากาศ ท่านยม ขอร้องนะ ให้ท่านเนี่ย ไปเรียกดวงวิญญาณ คนเขมร ที่อยู่ตามชายแดนเนี่ย ท่านยมไปเสือกเรื่องของคนอื่นมากไปเลยลืมเสือกเรื่องของหน้าที่ตัวเองหน้าที่ตัวเองไปเก็บดวงวิญญาณเหล่านี้ ให้เขาไปกลับภพกลับภูมิเพื่อไปชดใช้เวรกรรมหรือบุญที่เขาทำไว้ ไม่ใช่ปล่อยให้ดวงวิญญาณของเขมรเนี่ยมันวนเวียน หมาก็หอนมันรบกวนชาวบ้านเท่านั้นเขาไม่หลับเขาไม่นอนเพราะหมามันเห็นเหล่าดวงวิญญาณเขมรทั้งหลาย หรือเอาตอนนี้ง่ายๆท่านโยม ไปรอรับไอ้คุณหน่อยไป เพราะถ้าตราบใดไอ้คุณน่ะมันยังบ้าอำนาจอยู่แบบเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวทหารของเขาเนี่ย จะต้องพีชีพพีกายอีกเท่าไหร่เราไม่รู้ท่านโยมแนะนำท่านโยมไปตัดตอนไอ้คุณก่อนเพราะถ้าไม่หมดหมดไอ้คุณปั๊บแล้วก็หมดไอ้ลูกมันน่ะไอ้ที่เป็นนายกอยู่อะ ไอ้ลุมมันเนตลุมมัด ตรงลุมาอะไรเนี่ย ไม่อยากพูดหยาบ จัดการหน่อย นะและท่านโยมรู้ไหมไอ้เมียไอ้คุณนั่นน่ะ มันสั่งทำร้ายใครเยอะแยะมากมายอ่ะท่านโยมจะปล่อยไว้ทำไมแต่สิ่งที่ท่านโยมกำลังทำอยู่ตอนนี้ ผมว่ามันเสือก มากเกินไป นะรบกวนถ้าใครรู้จักท่านโยมนะให้ท่านโยมอ่ะ เปิด ติ๊กต็อก ว่าหมอปลาเนี่ยเขาเป็นห่วงท่านโยม ว่าแค่ท่านโยมคนเดียวเนี่ยมีหน้าที่หลายหน้าที่เกิน แล้วรู้ไหมท่านโยมพอท่านโยมพูดแบบนั้นเนี่ย มันทำให้ชาวบ้านเนี่ย เขาหวาดกลัว แล้วถ้าชาวบ้านเขาหวาดกลัวเขาไปแจ้งความท่านโยมอ่ะท่านโยมจะต้องลงมาจากฟากฟ้าหรือมุดดินขึ้นมามารับหมายศาลนะท่านโยม ผมก็อยากรู้เหมือนกันเวลาท่านยมขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย ท่านยมจะพูดเป็นภาษามนุษย์หรือภาษาเทพหรือภาษาท่านยมอ่ะ ผมก็อยากรู้นะ แต่ที่ที่ผมบอกอ่ะ ท่านยมชักจะวุ่นวายเกินไปนะรบกวนท่านยมไปเก็บเหล่าดวงวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ตามชายแดนตะเข็บชายแดนเพราะตอนนี้คนที่เดือดร้อนมันไม่ใช่แค่ชาวบ้าน ที่ได้กลิ่นแต่มันเดือดร้อนยันหมาหมาได้เวลาปั๊บก็ต้องหอนรับเหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้น มันเดือดร้อนชาวบ้านบริเวณนั้นพอได้ยินเสียงหมาหอนปั๊บกลิ่นของซาก ก็มาต่อ แล้วไปเดือดร้อนยังนกกา ต้องมากินซาก ทหารเหล่านั้น เดือดร้อนยังสัตว์เดรัจฉานที่อยู่ในป่า แต่เข้าใจว่าอย่างนกกงนกกาพวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยอิ่มหมีพีมันแต่รู้ว่าไอ้บริเวณนั้นน่ะ มันน่ากลัว หรือว่าท่านยมกลัว ระเบิด ที่ทหารกัมพูชาฝังไว้อะเลยไม่กล้าไปเรียกดวงวิญญาณท่านยมก็ฉลาดเหมือนกันนะ หรือว่าท่านยมกลัวจะตายอีกรอบหนึ่ง แนะนำท่านยมนะ ไปเก็บกู้ระเบิดที่ฝั่งกัมพูชาเขาฝังไว้หลังจากนั้นท่านยมก็เรียกเหล่าดวงวิญญาณ เอาดวงวิญญาณเหล่านั้นนะครับไปไว้บ้านไอ้ฮุน นะแล้วบอกว่าไอ้ฮุนน่ะเขาจะเลี้ยงเมื่อเหล่าดวงวิญญาณนั้นไปอยู่บ้านไอ้ฮุนปั๊บ เชื่อดิ ไม่มีอะไรให้ดวงวิญญาณกินเดี๋ยวเหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้น ก็จะกินร่างไอ้ฮุนแทน เขมรก็จะสงบ นะ เขมรก็จะสงบ นะมันก็จะดีฝ่านี้นะ ฝากท่านยม นะ ไปทำหน้าที่ของตัวเองเถอะท่านยมท่านยมอย่าทำตัวเป็นหมอดูคู่หมอเดา เพราะถ้าท่านยมทำตัวแบบนี้ ท่านยมอ่ะ จะไม่น่ารักท่านยมจะไม่ดูหน้าเกรงขาม ท่านยมติ้งตองหรือเปล่า ทักไปทั่วเลยท่านยม ฝากนะท่านยม เข้าใจไหม ยม ถ้าไม่รู้เรื่องนะถ้ายังวุ่นวายอยู่เนี่ย จะเอาหนังสติ๊กดีดหอยท่านยมเลยนะบอกก่อน ทักมั่วซั่วแบบนี้ท่านยมไม่ไหวรู้จักหนังสติ๊กไหมและดีดหอยท่านยมอ่ะ มันเจ็บอยู่นะ ท่านยมโอเคท่านยม